ทุกคนฟังแผนไอ้ไอ้ไอ้ปาสโกะมึงปิดไมค์ก่อนเลยปาสโกะมึงปิดลำโพงก่อนเลยมึงมึงฟังอยู่ใช่ไหม มึงปิดลำโพงก่อนเลยเดี๋ยวกูจะบอกคนดูจะกูจะวางแผน อะไม่กูจะวางแผนมึงมึงปิดไมค์ก่อนเลย มึงปิด <laughs> ไม่กูจะวางแผนมึงปิดไมค์ก่อนเลยปาสโกะมึงปิดไมค์ก่อนเลยมึงได้ยินไหมไม่มึงได้ยินไหม มึงได้ยินไหมพี่ถามว่าเองได้ยินไหมเออ <laughs> พี่จะวางแผนเออเนี่ยแผนของกู กูไม่พูดให้มึงได้ยินหรอกกูพูดในใจเว้ย <laughs> แผนลับคังคังจินะครับ <laughs> ชนะก็คือชนะครับน้อง เออไม่ต้องชื่นชม ไม่ต้องชื่นชม ไม่ต้องชื่นชมพี่นะครับไม่ต้องชื่นชมพี่นะครับชนะก็คือชนะนะครับ ไม่ต้องชื่นชมเออไม่ต้องชื่นชมเออ <laughs> ห้ามชื่นชมนะครับ ห้ามบอกว่าพี่เหนือชั้นนะครับ
คนพี่ท่านใดจองห้องก็
<laughs>
หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับคนพี่ครับถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจจองห้องนะครับ
เออชนะสองตาติดแล้วว่ะ มันก็เก่งไหมอ่ะชนะสองตาติดแล้วก็ดู
ท่านใดนะครับคุณพี่นะ